คะ
มา เฮ้ย13,000มาดูพี่แข
ไม่มาล่
เฮ้ย
บายดีบายดีพ่อแม่พี่น้องบายดีบายดี
ะ
ถ้ากูไม่บายอีเล่มึงเออวะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ อ่ะ20,000คนนี่ 30,000 มา
20,000 แล้ว
เราจะไปถึง200,000หรือเปล่านะ
ต้องถึง
30,000แล้
30,000แล้ว30,000แล้ว 30,000แล้ว
ว พี่วินต่อพี่แขเลยค่ะพี่วินต่อพี่แข
มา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 
น้องวินสิน้องวิน
น้องวีนน้องวีนน้องวีน
40,000คนดู
เย้
มาเอาตะกร้า
มาแล้วมาแล้ว ยืนนั่งไม่ได้
มา ทำไมล่ะ มึงบีบกันหน้ากล้อง
ได้หมด เอาเหรอ
มึง
มันจะโอ้ยอีบูมอุ้ย
แล้ว
เดี๋ยวแม่
บูมจะไม่รู้อะไรกันครับคนดูไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราคุยอะไรกันเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แขจ๋า
จ๋า
วันนี้มาขายอะไรจ๋า
พี่มีเวลาเท่าไหร่เชียร์กับพี่ก่อน
5 นาทีค่ะ
พี่มีเวลา5 นาทีไม่รู้หรอกทุกคนต้องแปรงฟันทุกคนต้องแปรงฟันไม่มีใครไม่แปรงฟันบนโลกทุกคนต้องแปรงฟันพี่จะพูดอยู่แค่นี้ว่าทุกคนต้องแปรงฟันแล้ววันนี้แขมากับยาสีฟัน Wonder Smile ค่ะ
ว้
ว้
และไม่ได้แค่มากับ
าว
าว
ยาสีฟัน Wonder Smile ยังมานะฮะพร้อมกับน้ำยาบ้วนปากด้วย Bamboo Mouthwash นะคะแล้วก็มีแปรงสีฟันมาด้วยนี่
โอ
มาเลยคนเราทุกคนต้องแปรงฟันนะคะไม่มีใครแปรงฟัน
้
หลานชื่ออะไรอะ
ยูจีน
ยูจินยูจิน
หันมามองป้าแขหน่อยลูกป้าแขใจดีลูก
ยูจิน ยูจิน ยูจินแปรงฟันไหม
ยูไป
แปรงยูจินบอกแปรงกินข้าวเราต้องแปรงฟัน
มาตรงนี้ลูก
ใช่ไหม
ไหนคนไม่เห็นหนู
ใช่ไหม
มา
กินข้าวเราต้องแปรงฟันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกไหมยูจิน
ถูกอยากไปข้างหน้าลูก
ไม่ตอบ
โอเค
นะอ่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มีเวลาแค่5 นาทีทุกคนต้องแปรงฟันทุกคนต้องแปรงฟันทุกคนต้องแปรงฟันแปรงฟันบูมแปรงฟันเดี๋ยวนี้
แปรงฟันแปรงฟัน
ได้จ้ะแม่
แล้ววันนี้มากับอันนี้เลยโปรเจนนี่ซื้อ 1แถมเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
ค่ะ
เห็นไหมได้อยู่ไหม
ได้ค่ะแม่
แกมีโกสักวันเจอกันแน่ มีค่ายดิรับนักร้องเบอร์รับไหม
อ๋อช่วงนี้ปิดค่ายค่ะ
อ้าว โอ้กำลังจะบอกว่าร้องดีสักหน่อยรีบกดตะกร้าเจนนี่500ออเดอร์ขอบคุณมากนะราคานะเอาไปเลย1แถม1นะ444หรือไม่ก็1กล่องราคาพิเศษวันนี้222หรือไม่ก็เป็นทั้งเซ็ตเลยยาสีฟันแปรงบดน้ำยาบ้วนปากนะ555ง่ายๆแบบนี้เลย444 222 55ใครชอบเลขไหนซื้อเลย
เอ๊ขอบคุณ
ฟันสะอาดปากสะอาดฉันการันตีผู้ชายทุกคนบอกเลยว่าฟันฉันไม่คม หมายถึงฟันฉันสะอาดมาก
อ๋
อ๋อ
เวลาพี่พูดแล้วแบบมันดูไม่มีแสงคมอะไรมาแบบว่าแยงตาเขา
อ อ๋
ว้าว
เขาบอกดูแล้วมีเสน่ห์
อ
โอ้
ดูเป็นคนเห็นฟันแขแล้วแบบเฮ้ย
ฮะ
เห็นหน้าเสร็จปุ๊บเห็นฟันก็บอกว่าเอ้ยหน้ามัน ปิดหูลูกมันไม่ดีนะคะยูจินขา
ค่ะ
นะอ่ะ ยังไงฮะยูจิน
ไม่มีอะไรค่ะยูจีนเอาเร็วๆไปให้ถึง300,000พี่แขกข้างหลังเร็วๆ
อ่ะ300,000ขออีก300,000ขออีก300,000ทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะ ขออีก300,000เท่านั้นสรรพคุณอ่ะอีก300,000เนี่ยอยากบอกตัวนี้ตัวนี้ใช้เป็นประจำ แบบบูมาวอชคุณกลั้วเข้าไปเนี่ยบอกเลยนะคราบหินปูนคราบพลักทุกอย่างเนี่ย มันจะหลุดออกมาบางทีเราคิดว่าเราแปรงฟันสะอาดแล้วมันไม่เห็นนี่จะโชว์ให้ดู
มีแล้วค่ะ
บางทีเราคิดว่าเราแปรงฟันสะอาดแล้ว
แม่มา เยอะแค่ไหน
เราใส่มาครึ่งฝานิดเดียว นี่ตามรอยเธอเห็นรอยขีดไหมกลั้วเข้าไปอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วแม่กลัวหรอ
อ๋อ
อีก35,000เลยอีก35,000
โอ้โหพอผมง่วงงง สังเกตไหมเห็นปะมันจะมีคราบพักเห็นปะเป็นคราบโปรตีนคราบทุกอย่างเนี่ยที่มันหลุดออกมา
เขาบอกว่าถ้าพี่บ้วนแล้วกลืนเขาจะกดได้ล้านหนึ่งเลย
พี่แขสู้สู้พี่แขสู้สู้
เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าเธอจะเอาชีวิตฉันเลยเหรอ ไม่อยากให้เจอหน้าสามีเลยว่างั้น
ฮะพี่แกอีก20,000เลย
ไอ้20,000ขออี20,000ขออีก20,000 มากดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยบอกเลยใช้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะทุกคนใช้ต้องเป็นตัวเขียวเท่านั้นนิดเดียวเองจริงๆไม่ต้องใช้เยอะหลอดหนึ่งเนี่ยอยู่คนเดียวน่ะโสดๆน่ะใช้ไปนะแปรงไปแปรงกว่าจะมีผัวน่ะอ่ะดูซิว่ายาสีฟันกับมันได้ผัวไหนมันได้ก่อนกันกดเข้าไปเลยนะอันนี้ท้าเลยนะส่วนใครที่อยู่เป็นครอบครัวเป็นบ้านอันนี้ก็จะคุ้มนิดนึงนะพออยู่เป็นครอบครัวก็มันใช้ได้นานบอกแล้วราคานี้ปกติเนี่ยอยากลองเอาไปเลย2 2 2 1หลอดเอาไปนะหรือไม่ก็ซื้อ1แถม1อันนี้คุ้มมากสำหรับใครที่อยู่หลายคนนะเหลือ4 4 4นะหรือไม่ก็ซื้ออ๋อปิ้ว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 ไม่เกี่ยวกับให้ของขวัญมันเป็นคาร์บอยนะหรือไม่ก็เอาโปรเซ็ตเลยยาสีฟัน1นะแปรง1น้ำยาบ้วนปาก1 5 5 5 2 2 2 4 4 5กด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 มาหมื่นเดียวขออีกหมื่นเดียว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 
อีกหมื่นเดียวอีกหมื่นเดียว
มันเป็นอะไรอีกหมื่นเดียว
มึงก็เอาโทรศัพท์กดให้แม่หน่อย
ว่าเพี้ยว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 ขอบคุณค่ะสำหรับวันมาแล้วมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น
แม่
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ถึงแล้วถึงแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ย โอ้ย
ผมเสียทรงหมดแล้วค่ะพี่แข
ผมเสียทรงไม่ได้ตดแตกไม่แค่รู้ นะ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะสลับลูกค้าตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ได้วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณเจนนี่มากขอบคุณมากนะจ๊ะ
ยู
ยูจีน ไว้เจอกับป้าใหม่นะ ไว้เจอขอบคุณนะคะขอบคุณมากบูม
ยูจีนแบบว่า เฮ้ยพี่แขขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แขขอบคุณค่ะ
แม่
เอาถูรอบๆไม่มันต้องถู
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะแม่
จะมา
ตอนนี้คนกดลิฟต์ไป20 ล้านใช่ไหมก็ต้องกดอีเนี่ยไป20 ล้านไม่
เอาไปละ
ไม่ออก
ฉันพูดจริงนะมันต้องใช้อันนี้เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถูเพราะใช้รีมูเวอร์ทั่วไปอ่ะเราจะใช้แรงถูเยอะทำให้หน้าเหี่ยวใช่ทำให้หน้าเหี่ยวแต่คนเนี้ยดูนะอันนี้ถูไม่หลุดไม่ออกเห็นไหมแต่น้องคนนี้เมื่อกี้ปั๊มเดียวเอง
อุ้ยพี่ระวังเจ็บมือ
เนี่ยนับ1 2 3หลุดหมดเลย
แดงกว่าเดิม
เมคอัพรีมูเวอร์ที่ทนน้ำแค่ไหนเช็ดปุ๊บ
ว้าว
จริงๆต้องเอาน้ำค่ะน้ำ
มันจะล้าง
ผสมแล้วน้องจะกลายเป็นน้ำนมใช่แต่ตอนนี้เละเทะไปหมดแล้วด้วยความที่ oil ตัวนี้มันแบบเป็น oil natural oil ด้วยแล้วก็มีบำรุงด้วย
มันไม่โทรมาบอกล่ะ
อันนี้ขออนุญาตนะคะเป็นทิชชู่เปียกนะพี่เช็ดเนี่ย แทบจะไม่หลุดเลยยังอยู่ที่ปากเห็นไหมนี่ทิชชู่เปียกนะแต่อ่ะหนูเอาหนึ่งพี่จะปั๊มหยดเดียว
พี่แต่จ๋าทำโปรหรือยัง
990เหลืออะไรลูกเพราะ cleansing oil มันแพงมาก
390โอเคเปล่า ตกลงหนูขึ้นเรียบร้อยแล้วหนูดีไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะกดได้เลย
390หรอ โอเคไปเพื่อเอาไปใช้กันนี่นะแม่ปั๊มให้หนึ่งอันหนูปั๊มแล้วหนูถูนี่นะคะ
90
หนึ่งปั๊มอ่ะถูเลยแค่หยดเดียว ถูออกเลยอ่ะถูเบาๆก็ออกแล้ว
น่ารัก
นี่ไง
เห็นไหมหลุดแล้ว
ใช่ล่ะ
ใช่
แล้ววันนั้นไม่โทรมาบอกล่ะ
แม่แล้วหนูล่ะ
อ่ะ
เป็นแบรนด์ที่ให้ค่าคอมพวกเรามากที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละ
เหรอให้เท่าไหร่ครับพี่
รอเลย
ให้เท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่เราขายมาเราไม่เคยได้ตะกร้าแสนชิ้นใช่ไหมคะ เคที่ทำได้
แสน
หลักแสนแต่เราไม่บอกว่ากี่แสน
แสนบ้านเหรอ
แสนชิ้น
มากกว่าแสน
จริงเหรอ
แล้วรู้ใช่ไหมว่าพวกเราคิดเป็นออเดอร์
เป็นไงล่ะ บอกแล้วมาที่นี่
ไม่บอก
ผมจะเล่นพี่ให้ยับ
ไม่แล้วไม่แบบจ่ายเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะกูได้กำไรยัง
บอกว่าพี่รวยอยู่แล้วพี่รวยอยู่แล้ว
บ้านก็ไม่มีใช้ด้วยตอนนี้
30 ล้านแล้วค่ะ
30 ล้านจริงปะเนี่ยอันนี้คือยอดอะไร
เดี๋ยวรอดูยอดว่าพอใจหรือเปล่า
พากันขายของ30 ล้านเนี่ย
ถ้าไม่พอใจบอกนะครับไม่พอใจบอกเดี๋ยวจะได้อีก
โอ้ยดีใจม
มีอะไรเหลือครับแม่พี่
อาหารเสริมใครกดทันยังกดได้อยู่นะคะ เพราะว่าพี่แต่ไม่เคยลดราคาแบบขนาดนี้ก็
อ้าวอาหารเสริม
เดี๋ยว หนูกินนะหนูชงทั้งสองกล่องอ่ะผสมกันเลย
เนี่ยกินละ
อร่อยมาก อันนี้หนูชงแค่สีขาว
ใช่ครับ
หนูต้องชงผสมมันก็จะอร่อยอีกแบบนึง คือเขาจะ boost energy หนูจะแบบว่าไม่เหนื่อยไม่โทรมค่ะ
อร่อยมากครับเป็นเหมือนสมูทตี้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
ใช่ใช่ใช่มันกินง่ายแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ
ใช่ไหม
แล้วก็พูดเลยว่า 1 คุ้มค่าสูตรรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลก สารสกัดอัดแน่นแบบพรีเมียม effective dose คุ้มค่าไม่ต้องไปกินหลายเม็ดหลายกำมือหลายตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
และวันนี้นะคะ แบรนด์เคที่ของพี่แต่
KTM Red Cosmetics
ขายไป 20 นาที
เต็ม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 
ได้ทั้งหมด
เต็มเต็มเต็ม
137,000 ออเดอร์ยอดขาย 31 ล้านบาท
อันเนี้ยนะ
แล้วก็
ของพี่ไป31เลยเหรอ
เมื่อกี้ข่าวดี มาฟังข่าวร้ายกันบ้างนะคะ
ต่อได้ครับ
ว่าฉันต้องจ่ายเท่าไหร่ พูดมา
137 คูณ 50,000 พวกเราได้ค่าคอมจากพี่แต่6,850,000
โอ้โหโคตรโคตร31 ล้าน
เก่งจริง ๆ เก่ง
แล้วเขาเก่งไหม
เก่งครับ
โอ๊ยกูจะว่าน่านะ
แล้วก็มีข่าวดีจะบอกอีก พวกเราอ่ะตัดจบที่ 30 ใช่ไหม แต่ตอนนี้แบรนด์เคที่นะคะ พุ่งสู่ 40 ล้านบาทค่ะ
40หรอ
กำลังพุ่งเลยค่ะ ลูกค้ากำลังกดอยู่ตอนนี้แสนคน
ลูกค้า
อันนี้ก็คือยกผลประโยชน์ให้จำเลยนะครับ เราประกาศไปแล้วตรงไหนก็หยุดตรงนั้น
จบแค่นั้น
ที่เหลืออะไรก็คือของพี่
เอาไปเลย
จริงปะเนี่ยน่ารักจุ๊บหน่อยจุ๊บ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเก่งมากเลย
ดีใจมาก